จะดูว่ามันดับเพลิงได้จริงหรือเปล่ามีแต่ในวิดีโอจริงๆหรือเปล่าจริงๆแล้วมันทำได้ไหม
สวัสดีครับ คลาสนะครับเป็น บริษัทชั้นนำนะครับจากประเทศเยอรมนีนะครับวันนี้ขอนำเสนอเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับณที่นี่ที่แรกนะครับ
ยินดียินดีบ่อน้ำมีใกล้ๆเดี๋ยวเราลอง นะฮะ
รถคันนี้นะครับเพิ่งแกะกล่องลงมานะครับแล้วก็ลากมาที่นี่เลยนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นะครับคันนี้ 55 แรงม้าครับคาร์ลอส 130 นะครับ 55 แรงม้า 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ระบบ
นะครับใครสนใจ
เอาละครับที่ท่านเห็นหน้า
ซิงโครไนซ์
อยากจะเห็นว่ามันดับเพลิง
เวทีคือคลาสนะครับยี่ห้อใหม่นะครับ อันนี้นำเข้าใช่ไหมฮะ
นำเข้าทั้งคันครับนำเข้าทั้งคัน
นำเข้าประกอบนอกทั้งคันนะครับดูสมรรถนะครับ
ครับผม
เอาข้อดียังไงบ้างคุณพี่เชิญเลยครับ มีข้อดียังไงบ้างวันนี้
และตัวความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวสูงมากนะครับขับ4ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จริงๆแล้วเรายืนดูเลยก็ได้นะครับความคล่องตัวของมันนะครับ เพิ่งลองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
โอ้โห
ตีดินที่อยุธยานะครับ100 ไร่นะครับ
วันนี้เป็นงานแต่งดิฟรถไถจริงๆนะครับนี่
ดิฟรถไถครับดิฟรถไถ
ดูความแรงนะครับดูความแรง ตัวนี้กี่แรงครับคุณพี่ครับ
ตัวนี้55แรงม้านะครับ
55แรงเอาเปิด
มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ87แรงม้านะครับ
โอ้
เสียดายที่ไม่ได้นำมาโชว์ในวันนี้นะครับ
แรงไหมครับแรงไหมครับแรงไหมครับเอาถ้าแรงขอเสียงปรบมือให้คลาสสักหน่อยครับ เปิดราคาเท่านี้คุณพี่ครับ
คือเนื่องจากเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่นี่นะครับ
เอาเลยครับ
ราคากรุณาติดต่อ dealer ใกล้บ้านท่านครับ
โอ้อยากฟังตรงนี้จังเลยเอามีโปรโมชั่นยังไงถ้าจองวันนี้ครับผม
โปรโมชั่นวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องสักครู่นะครับเดี๋ยว dealer กำลังมา
ทีมงานส่งโปรโมชั่นมาให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างครับครับ แรงมากแรงมาก
ถ้าจองวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษแถม
ปั่นโรตารี่
ลดทันที 10,000 บาทครับผม มี ไปติดต่อที่บูธMT ได้ครับ โปรโมชั่นลดทันที 10,000 บาทครับ
ลด 10,000 บาทเหมือนกันครับลด 10,000 บาทเชิญที่ MT Tractor นะครับ
แล้วก็มีรถยูโรนะครับที่ บูธ MT จะมีแถมมอไซค์นะครับแถมมอไซค์จองวันนี้แถมมอไซค์1คัน
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นยูโร90ครับคันสีน้ำเงินครับ
อ๋อยูโรด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็จะมีมิตซูบิชินะครับซื้อวันนี้ ปกติ 550,000ซื้อวันนี้ลดเหลือ 529,000 แถมปั๊มลมได้ครับบริการส่งถึงบ้านฟรีรับประกัน1 ปีนะครับ
โอ้โหน่าอิจฉาพี่น้องเราที่ร่วมงานวันนี้สินค้าเยอะแยะมากมายครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ตัวใหม่ให้เปรียบเทียบเยอะ เชิญเลยครับแต่อย่าลืมนะครับคลินิกกินเชื่อของเราท่านไปสอบถามหัวหน้าสักนิดหนึ่งว่าได้ไหมเนี่ยจะเอาตัวนี้ จะเอาขาไปทำยังไง เชิญเลยครับ
ค่ะ อีกสักครู่นะคะ ตัวคลาสจะเข้าไปสาธิตสินค้าให้ชมนะคะ
โอ้ท่านที่กำลังเดินระวังนิดนึงนะครับ
ตาม ด้านหน้านะคะแปลงที่2นะคะเชิญชมได้นะคะ
ระวังเลย
ต่อไปนะคะ เป็นของบริษัทสามิตรโอ้ย
โอเคครับขอบคุณครับก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะต่อไปเป็นบริษัทสามิตรนะคะ เปลี่ยนมา